หลังจากพระพุทธเจ้านิพพานไปแล้วเพียงแค่สองร้อยปีสองร้อยกว่าปี ปัญหาก็เกิดขึ้น ที่เป็นปฐมเหตุของการสังคายนาครั้งที่สามเนี่ย ก็เนื่องมาจากว่าพระเจ้าโศก ท่านศรัทธาในศาสนามาก เหตุที่ศรัทธาในศาสนานี่ท่านก็ทุ่มเททำบุญอย่างมหาศาล ลาภสักการะนี่เกิดขึ้นมาก แก่พระสงฆ์มันก็เป็นเหตุหนึ่งที่ทำให้เดรัจฉีเนี่ยปลอมเข้ามาบวช เพราะว่าพระพุทธศาสนานี่ ลาภสักการะมาก ก็เลยปลอมเข้ามา ทำยังไงดีพระที่เป็นลัทชีก็เริ่มหนีแหละ พระโมคคัลลีบุตรเถระนี่หนีไปอยู่ป่าตั้งสิบปี ไม่ยอมทำสังฆกรรมร่วมด้วย ผลสุดท้ายพระเจ้าโศกก็หาวิธีสะสางแต่วิธีของท่านก็เป็นวิธีทางโลกนะ พอแอะไปหน่อยเดียวเท่านั้นน่ะโอ้โหพวกเสนามาตย์ทั้งหลายก็เหมือนกับรัฐมนตรีทั้งหลายนี่แหละเอามาใช้กันโอ้โหระเนระนาดหมด <laughs> เละเลย พระที่บริสุทธิ์ก็โดนชำระสะสางไปโดยไม่เป็นธรรมนะ ถูกฆ่า เป็นจำนวนมากด้วยกัน และผลของเจตนาดี ที่พระเจ้าอโศกมีต่อพระพุทธศาสนาเนี่ยมันกลายเป็นกรรมเป็นวิบากกรรม วิบากกรรมที่สนองท่านเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าเวทนามาก ทั้งๆที่พระเจ้าอโศกมหาราชนี้ทรงเป็นองค์เอกอัครศาสนูปถัมภ์ที่เข้มแข็งองค์หนึ่ง และเป็นกำลังของพระพุทธศาสนาที่ไม่มีในประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนา มีองค์เนี่ยที่ทำงานให้ศาสนาจริงๆแต่ว่าส่วนพระองค์ท่านเนี่ยโอ้โหต้องรับวิบากกรรมอย่างหนักเลย ไม่ทราบว่าพ้นนรกหรือยังตอนนี้ คงยังอยู่ในนรกนะ ยังใช้กรรมไม่หมด ก็ผลจากเนี่ยจากตัดสินพระทัยผิดพลาดคือดำเนินงานผิดพลาด และผลร้ายก็เกิดขึ้นกับพระองค์ท่าน คือการปฏิบัติต่อผู้มีศีลโดยเฉพาะพระสงฆ์เนี่ย ต้องระมัดระวัง เพราะว่าศีลนั้นน่ะ ไม่ใช่รู้กันได้ด้วยตาอย่างเดียวนะ คุณธรรมด้วยไม่สามารถรู้ได้ด้วยตาเนื้อ ต้องมองกันด้วยตาปัญญา นั้นเราไม่รู้ว่าองค์ไหนเนี่ย ผิดถูกอย่างไรเนี่ยเราไม่รู้ งั้นถ้าทำอะไรที่ที่ถือตัวบทกฎหมายอย่างเดียวบางทีก็ผู้บริสุทธิ์นั้นน่ะ ถูกถูกข่มเหงรังแก ไปประทุษร้ายผู้บริสุทธิ์ซึ่งเขาไม่ผิด เมื่อประทุษร้ายผู้บริสุทธิ์เขาไม่ผิดแล้วเนี่ยผลร้ายมันเกิดนะ เนี่ยในปัจจุบันท่านลองสังเกตนึกย้อนไปไม่กี่ปีนะอย่างในกรณี ท่านเจ้าคุณสมเด็จพุทธาจารย์วัดมหาธาตุเจ้าคุณวิมลธรรมตอนที่ท่านถูกจับสึกตอนนั้นนะนะไอ้ตำรวจที่ไปจับหักแขนท่านน่ะคือไอ้ตอนที่ปล้ำอย่าเอาจีวรออกท่านไม่ยอมถอดจีวรนะนะ ไปล็อกแขนท่าน จนแขนท่านนี่เคล็ดนะไม่หักอ่ะแต่ว่ามันล็อกแขนท่าน เป็นร้อยตำรวจเอกรูปร่างใหญ่ ร่ำปรากฏว่าไม่นานไอ้นี่ขับรถไปรถคว่ำคอหักตาย ไอ้ตัวหัวโจกที่สั่ง รถคว่ำตายเป็นพระ ใช่ไหม <laughs> รถชนตายขนาดรถวิทยุคุมหัวคุมได้ยังไม่รอดเลย รถอัดตาย ตายโหงหมดนะ ทุกคนเลยไม่มีใครอยู่และก็ระเนระนาดหมดนะ ครอบครัววิบัติหมด เล่นกับพระไม่ได้หรอก พระยามิลินท่านถึงได้พูดว่าพระเนี่ยถึงแม้จะทุศีลอย่างไร ก็ยังดีกว่า คฤหัสถ์ที่มีศีล ขนาดคฤหัสถ์ที่มีศีลก็ยังสู้พระทุศีลไม่ได้ นี่ถ้าเปรียบเทียบถึงถึงวัดปฏิบัตินะนะ เราเราอย่าไปเพ่งทางวินัยเพียงอย่างเดียว แต่พูดถึงภาพรวมโดยทั่วๆไปเนี่ยต้องระมัดระวังการปฏิบัติในสงฆ์ พระสงฆ์นั้นเป็นสาวกของพระพุทธเจ้า แล้วก็เป็นผู้ที่ไม่มีศาสตราวุธ ไม่มีไม่มีอะไรเป็นอาวุธนะ คนไปทะเลาะกับพระคนด่าพระนี่ก็ถือว่าไม่ใช่คนแล้ว เพราะว่าโธ่ไอ้คนอื่นที่เขาพอๆกันไปด่าเขาสิเขาได้เตะกันได้ แต่พระนี่ไปด่าท่านท่านก็เตะไม่ได้ท่านก็ไม่มีทางไปต่อกรด่าตอบก็ไม่ได้ แต่ก็ต้องนิ่ง และคนอะไรที่ด่าพระท้าพระเหย่งๆอย่างเงี้ยมันใช้ไม่ได้หรอกไม่ใช่นักเลงอ่ะ นักเลงมันต้องสู้กับนักเลงด้วยกัน นักเลงเขาไม่รังแกคนที่เขาไม่สู้อ่ะยิ่งพระนี่เป็นคนที่ไม่มีอาวุธอ่ะ เป็นคนไม่ไม่สู้คนน่ะ ไม่ได้ก่อการทะเลาะวิวาทกับใครเอาไปรังแกพระอย่างเงี้ย ไม่เจริญนะ แล้วก็วิบัติทุกคนไม่เห็นเจริญสักคน ดูในประวัติศาสตร์เนี่ยเราเห็นชัดเจนนะ และก็ในปัจจุบันเราก็เห็นต้องมองให้ลึกซึ้งติดตามเรื่องเราจะเห็น อ๋อ กรรมนี่ไม่นานเลย และมันก็ย้อนมาหาตัวเอง ไอ้เรื่องที่เกิดปัจจุบันเนี่ยมันเคยเกิดมาแล้วทั้งนั้นน่ะ แล้วก็ถ้ามองในแง่กรรมก็เป็นกรรมสนองกรรม เหมือนกรรมสนองกรรม อาตมานั่งมองเห็นเห็นกรรมเลยอ๋อนี่มันกรรมสนองกรรม แล้วก็มันก็มีส่วนพัวพันไอ้ไอ้คนประกอบกรรมทั้งนั้นเลย และตัวเองก็ต้องมานั่งรับกรรม เพราะฉะนั้นสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เราต้องต้องศึกษา